ครับทางคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะครับวิทยาเขตคลองถวายครับได้นำคานจำนวน4คานนะครับมาทดสอบ นะครับซึ่งการทดสอบนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของวิชาการออกแบบคอนกรีตขั้นสูงนะครับซึ่งเราจะออกแบบตัวอย่างคานทั้งหมด4ตัวอย่างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่4นะครับก็ในแต่ละตัวอย่างเนี่ยนะฮะเราออกแบบ เพื่อศึกษาพฤติกรรมการวิบัติในรูปแบบต่างๆกัน โดยคานตัวอย่างเราเนี่ยนะครับจะมีช่วง span ยาว2.50 เมตรนะครับ มีหน้าตักที่15คูณ250นะฮะ นะฮะก็ เราทำการวัดนะครับ การเสียรูปนะครับ ก็คือจะมี LVT หรือว่าตัววัดการแอ่นตัวเนี่ยทั้งหมด7ตัวข้างล่างนะฮะอยู่7ตัวนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะมาหักลบกับการแอ่นตัวขึ้น ก็คือจะมี2ตัวซ้ายขวาด้านบนนะครับ นอกจากนั้น คานตัวเนี้ยเราทำการ วัด ลักษณะพฤติกรรมแล้วก็รูปแบบรอยร้าวนะครับ เราจึงทำการขีด grid ขนาด 10คูณ10 เซนนะฮะเพื่อที่จะเป็นอ้างอิงนะครับว่ารอยร้าวที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดขึ้นบริเวณส่วนไหนนะฮะโดยปกติแล้วเนี่ยรอยร้าวจะเกิดขึ้นในบริเวณที่โมเมนต์ max อยู่แล้วนะฮะก็เราก็จะมีการตรวจวัดนะครับ ด้วย กล้องนะครับ crack microscope ตัวนี้นะฮะเพื่อที่จะวัด ความกว้างของรอยร้าวนะครับ ซึ่งสามารถวัดละเอียดได้ถึง 0.1 มิลนะฮะ คานตัวนี้นะครับเป็นการทดสอบภายใต้ four point bending นะครับ เพื่อ ที่จะ control ในส่วนของ ช่วงกลางเป็นช่วงของ constant moment นะครับ แล้วก็ช่วงซ้ายขวาเนี่ยนะฮะเป็นในส่วนของ shear นะครับ ก็คือ ในส่วนของ shear ที่คงที่นะฮะ ตัวนี้เป็นชุดทดสอบแบบ frame แบบ reaction frame นะครับ ก็คือจะมีการกดแล้วก็ reaction เนี่ยจะถ่ายแรงเข้าสู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีชุด foundation ของเขาเองอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถทดสอบ ได้ถึง100 ตันนะครับ ส่วนสำหรับ load cell ตัวนี้ก็ได้ประมาณ 30 ตันนะครับ เราก็จะทำการติด อุปกรณ์วัดความเครียดหรือ strain gauge นะฮะ ก็คือที่เหล็กเสริมนะครับ เพื่อดูค่าหน่วยแรงที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ ติด strain gauge นะครับที่ top fiber นะครับ เพื่อดูค่าหน่วยแรงที่ เกิดขึ้นของคอนกรีตนะครับ ว่าอยู่ในช่วง ultimate เกินค่า ultimate ของเขาหรือเปล่านะฮะสังเกตดูตัวนี้นะฮะตัวนี้เราดีไซน์เป็น pin นะครับ เพื่อที่จะ ลดเอฟเฟกของพวกโมเมนต์ต่างๆ น่าจะเป็น roller นะครับ แล้วก็ support ของ point ตัวนี้นะฮะก็จะเป็น สามารถฟรีจะเป็น roller ก็คือจะไม่มี แรงดัดเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็ ผมหวังว่าตรงนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ของนักศึกษาเองนะครับ แล้วก็ผู้สนใจในการศึกษาการเสียรูปของคานนะครับ แล้วก็ จะสามารถนำไปใช้ในการเปรียบเทียบในการออกแบบ แล้วก็ศึกษา safety margin ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราออกแบบเนี่ยแล้วจุดที่คานพังเนี่ยมีช่วง safety margin ห่างกันเท่าไหร่ไปอีก
จานถอยลงจานเหลือ5แล้วเหลือ5ตัน
ใส่เนี่ย มันไม่หักหรอกโอเคเนี่ยครับ แบบนี้
อ๋อต้องปึ้งอย่างเงี้ย
อย่าเพิ่งเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป
มันแค่นี้แบบ first crack แรก
พอแล้วพอแล้ว อีกกดอีก
อยู่ที่เท่าไหร่
เรียบร้อย เชียร์
11 ตัน 11 ตัน
ไม่ถึง12ไม่ถึง12ไปแล้วพังแล้วพังแล้ว
กดไปอีกกดไปเลยกดไปอีกกดไปอีก
เหลือจาน
กดไปเลย
เท่าไหร่นะ
ไอ้ตัวเนี้ยเลย
11.7เหรอ
กดไปดิกดไปดิกดไปดิ
11 ตัน
ทำไมผมคำนวณแล้ว